ผมก็ได้อยู่ในเกม Point Blank นะฮะ อะไรวะเนี่ย โหลดนานจัง เหมือนเดิม เพิ่มเติมส้มตำ โหมดบอม ฟังเสียงครับ อยู่แท่นหมดเลย เดี๋ยวมาแล้วมาละ โอ้โห แตกเลยอ่ะ ชิบหาย ไม่มีปืนอีก มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว เอาปืนมาเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ให้กูอีก โอ้โห เอาเองก็ได้วะ โอ้โห งกปืนมาก มาลุย โอ้ย โอ้โห เจ็บเจ็บ แตกเลยอะ โอ้โหไอ้เหี้ย เอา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  โอ้โห แม่งโหดว่ะ โอเอแม่งไงพยายามเขา แล้วดอกโคตรโหดอะ แม่งตัวออกซิเดียม เนียนเนียน กันยาวเอง กันยาวก็เรียบร้อยแล้ว อย่าวิ่งเนี่ยเฮ้ยไปไหนวะ โอ้โหวิ่ง พาดสวนอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอะไรอะไรเสียง อะไรอะไรตื่นตูมแป๊บก็ตายตื่นตูม โอ้โห โหดโหดโหด มีคุกกี้มันไม่กี่วันเองนะ เฮ้ย แม่งเอาละแม่งเอาละ หลบหลบ อะไรระเบิดระเบิดมา โอ้โห แม่งเกือบตาย ยศดอกเกือบตาย ยศดอกตายแล้ว สัตว์โปยิงกัวยิงกัว ไม่มาไม่มา ไม่มาวะ เฮ้ยอะไรอะไร อ๋อ ชิบหายลูกซองโหอยู่ใกล้ตาย อุ้ยชิบหายอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเฮ้ยไม่โหดว่ะ เฮ้ยหัวแตกอุ้ยโอ้โหตาย ไปลอยดีกว่า ข้างบนนี้เจอเลย พระเอกเองพระเอกเองเอ้ย เอาดิ อยู่ไหน เอาวะวะ ลงในยศดอกมาบ่อยว่ะ ปาระเบิดรอเลย มาแล้วยศดอกไม่มาวะ โดนไปยาวสองคนโอเคเยี่ยม เฮ้ย แลกปืนอักว่ะเล่นได้เป็น เฮ้ย ไปดูกราฟดิกราฟ อุ๊ยอุ๊ยกราฟแตก ฟังเสียงฟังเสียง มาละ ไอ้เช็ดไม่โดน ไอ้เช็ดเอ้ยไม่โดนเลย ก้มหลบ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เอาดิไปยาวยาวยาว
Bomb has been planted.
ไม่ต้องละไอ้ที่มีคน อันนี้ โหเฮ้ยเอาดินั่งยิงดิโอ้ มันยืนมอง เอดิไปเอเอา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  เอา อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย ปะโถ
Bomb defused.
กูเล่นอักไม่เป็น <laughs> จริงไงเล่นอักไม่เป็น
Mission fail.
ยาวมันตายเหรอ ยาวแตกง่ายแท้ นะยาวมาอีกแล้ว โดนมีดกูจิ้มตายอนาถ เฮ้ย มาละมาละ เฮ้ยชิบหายโอ้โหเต็มหน้าเต็มหน้ากูเลยเต็มหน้ากูเลย นี่ เต็มหัวมึงเลยแล้วกัน เฮ้ยชิบหายโอ้ยเหี้ย กูตกใจหมดเลย โอ้โห โอ้โห คิดทองคิดทองโอ้ย คิดทองแตกอะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกระสุนโอ้ยเกือบตาย ปืนให้มึงงกจังวะปืนไม่ให้งกโอ้โหไม่งกกันเลย โอ้โหแตก ตุ้มโอ้โห เสียงติ๊ดนี่รู้เลยเหี้ย เสียงตำนาน ผมไม่รู้ด้วยมึงโปรอย่างกระโปรงมองเอือ เฮ้ยปืนเดิมปืนเดิม คิดอักเล่นไม่เป็น บุกเลยครับ มาละ ชิบหายชิบหายระเบิด อุ้ยโดนโดนโอ้ยโดนหน้ากูด้วย ลุงมันยังไม่ปามาถึงนี่ ไม่ได้ละ <laughs> ไปละเฮ้ยกราฟขอปืนหน่อยไม่ให้งก ลงนี่ตาย นั่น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  มาละมาละ โอ้โหจับไปหรอ อุ้ยอุ้ยชิบหายละยาวยาว ตุ๊กแกตุ๊กแก ตาย ตาย ชิบหายโอ้โหกูแพ้ปืนอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้ปืน M4 โว้ยโอ้นี่ด่าเลย แม่งมึงมา3ตัวรวดเลย กูว่าแล้วยาวมาไอ้สัส เร็วๆขอปืนหน่อย กูขอไอ้สัตว์ไม่ใช่ปืนนี้ไอ้เหี้ย เด็กดอกไอ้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 เด็กดอกมึงเอาปืนคืนปืนกูมา เดี๋ยวไปตามปืนกูมา กูน้ำตีนมาก ไอ้เหี้ยให้ปืนเราเนี่ย ดีแม่งไม่พังนะฮะ ควย แตกจะหายแล้ว แตกหมดเลยครับ หรือเปล่า เวลาแตกแล้ววะ ปืนอะไรวะโอ้ K2 โอ้โหแท่น นี่ ตุ๊กแก แกกลายโพอะไรวะกลายไอ้ลายพรางไอ้เหี้ย โอ้โห เอาว่ะ ใช้ได้ว่ะ ไม่ยอมแพ้เว้ย ไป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 สุดท้ายตอนสุดท้ายแล้ว อยากแลกปืนมึง ไอสัตว์ <laughs> เฮ้ยปืนกูปืนกูไอสัตว์เฮ้ยไอเหี้ย อีกแล้วโอเอก็ได้ได้โอเอก็ได้ดีกว่าปืนที่นั่นนะ MK ดีกว่าไอ้เหี้ยนั่นนะกันไอสัตว์โอเอก็ได้ ดีกว่าเยอะไอสัตว์ ปาบน ไปเลยไปเลยวิ่ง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  ชิบหาย จะบินแตก โอ้โหแตกเลยกูเนี่ย ไม่แลกไม่เลิกเลยสัตว์ แต่กระปืนก็ใช้ได้เหรอเมื่อกี้ โอ้โห เออโอ้โหตาย แพ้ไอ้เหี้ยแพ้ เรื่องทีมมันตายคนเดียว อ๋อไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นปืนกู ตายเสียงมาแล้ว มึงโผล่ปืนให้เขาเห็น เออบินไอ้สัตว์ หลังมึงอ่ะพาดสวนหอม หลัง อ๋อเชี่ยโอ้หน้าก็มี อุ้ยแตกแต่
Blue team win.
โด1,000โอเคนะผมขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ yeah.